โอเค สวัสดีครับน้องๆทุกคนเนาะ วันนี้เราก็มาจัดนี่ครับ เห็นไหม ชิมาโน่ STELLA เนาะ SW 4000 HG เนาะตอนเด็กที่เอา XG แต่มันคล้องมดนะครับ ก็เลยเอาให้ HG ก็ได้รอบมันทำว่าไป นิดเดียวหรอก เดี๋ยวก็นี่มันกระเทมเอามาให้กันนี่ เป็นเป้ามา นี่เป้าเนาะนี่ในกลองนี่ใต้ในกลองอ่ะ ในกลองมันก็ให้เบยเซ็ตเบยเลยมา นี่มีนบ อันนี้มี เว้นนะครับเว้นโรงแล้วก็มีเอกสารเนาะเพื่อครีมเพื่อเลย การมีนบ เดี๋ยวก่อนสร้างนบเต็งเนาะเนาะ นี่ เดี๋ยวแค่นี้ก่อน ให้จุ่มก่อนบางใช้ PE 2นะครับน้องๆเห็นไหม
เห็น
ฟังเสียง เนี่ยเป็น Stella SW เนาะตอนนี้เนาะ มันมี FK SW เนาะถึงรหัสข้างหลังนั่นที่ว่า HG หรือว่า X XG อะไรคือเป็นตดรอบเนาะ นี่ประมาณนี้เดี๋ยวฟังประกอบมาเลยเดี๋ยวนี้เป็นน็อบเนาะบางมือ บางจากมือฟ้านะครับ โอเค ใส่ PE 2ของอะไรนี่
สันไล
ของสันไลนะครับ1,000 กว่าบาท มวลละ1,000 กว่าบาทนะครับได้300พอดีเลย300เป๊ะๆเลยเนี่ยเต็มพอดีเต็มสปูนพอดี บางไปจัดร้านในนี่มาครับ ร้าน Southern Fit อะไร Southern Sport Fishing มาของปีภูมิเนาะ นี่ถ้าใครอยาก สนใจก็ไปลองไปทักข้างเกเลยเนาะเพจ Southern Sport Fishing แต่เดี๋ยวแกน่าจะลงคลิปแล้วเดี๋ยวก็มีขั้นกันนะครับขั้นของ ชิมาโน่ อะไรนะเดี๋ยว
ไม่รู้จะ
ชิมาโน่โอเชียนมาเนาะ ราคาก็ไปห้ากันเอาเองเนาะชิขั้นชิมาโน่อะไรสักอย่างนี่แหละ แต่ว่าจำรหัสไม่ได้เนาะไอตัวนี้เป็น Stella เนาะ SW สวยไหม ชัดไหม หวานเจี๊ยบครับ เนียบกริบเลยเลย จิก โอเคตามนี้ครับ รกราคา ไม่กี่บาทครับรกนี่ ไม่กี่บาท โอเคถ้าสนใจก็ไปกดในSouthern Sport Fishing Southern Sport Fishing เป็นเพจนะครับ โอเคตามนี้นะครับไว้เลยโอเคบ๊ายบาย